สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมกลายเป็นหน่วยงาน เอส ซี พี แล้ว และ เอส ซี พี ด้วย SCP ศูนย์เก้า ทุกคนเห็นแดงๆตรง นั่นตรงนั้นไหมครับ นั่นแหละ เรายังมีอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด โคตรมืดเลย มี เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก ซึ่งเรา เราจะไปจ้องหน้ามัน เราจะแหก ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งมันทำลายสิ่งของได้ เราควรต้องรีบหนีด่วนๆ ปรับ third person ให้เราเองด้วย มุมมองบุคคลที่หนึ่ง วิ่งก่อนเลย ชิบหายมันเริ่มอาละวาดแล้ว หลุดก็คือตายเลย ผมกลับมาแล้วและตอนนี้ ผมก็เลยจะใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด ยิง เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก ตกใจหมดนึกว่ามันจะวิ่งไล่ กี่นัดเนี่ยถึงมันจะตาย วิ่งดีกว่า เรากลับไปไม่ได้แล้ว หน้ามันเป็นแบบนี้ หน้าอันไม่ยิ้มแย้ม แอดมี เราจะเข้าไปในห้องของ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหกสักหน่อย สถานที่น่าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ตัวเลย กาดกู จะทำอะไรต่อจังหวะนี้ เชื่อไหมถ้าผมออกไปมันจะไล่ฆ่า เอาใหม่ ทุกคนดูว่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ถูก SCP ศูนย์เก้าหก กระทำชำเรา ตอนนี้นะครับทุกคน พื้นที่ข้างหน้าเราก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันเป็นพื้นที่ โดยเราจะมาทดสอบว่า SCP ศูนย์เก้าหก มันเล่นเกมซ่อนหา หรือไม่ หรือว่ามันหาเก่งหรือไม่ อาการเริ่มมาแล้ว ไปก่อนแล้วกัน น่าจะพอแล้วแหละ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก วิ่งไว ตู้ล็อกเกอร์เปิดได้ขนาดนี้ถ้ามันหาไม่เห็นนี่ แปลกและมันตาบอดและ ตอนนี้มันกำลังคลุ้มคลั่งอยู่นั่นไง อาการเริ่ม ขนาดนี้โอ้ยนะ ตกไง จะโดนถูกแล้วแหละ ปวดก่อนไหม เอาใหม่ โอเคฮะทุกคนในตัวผมไม่มีอะไรเหลือแล้ว เราจะทำการแอบ แอบใกล้ๆศูนย์เก้าหกเลย เพราะว่าศูนย์เก้าหกอยู่ใกล้ๆล็อกเกอร์ มา อาการเริ่มออก รอให้มันนั้น รอให้หน้าจอหายสั่น การเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถึงแม้จะสั่นก็เข้าไปแอบอยู่ดีแหละ ระแวง <coughs> สรุปเลยก็คือนะครับ มันนะ มันเอามาจัมป์สแกร์ในล็อกเกอร์เลย ผลสรุปก็คือมันหาเก่ง ที่ไหนได้ล่ะ ผมแอบอยู่ใกล้ๆมัน นี่ก็คือเบื้องหลังของ เอ่อ สื่อบัญชาการ เอส ซี พี มีประมาณนี้เลย นี่ก็คือหุ่นยนต์ ที่สร้าง ยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าใด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ